สวัสดีครับ GAMETALK ตามใจฉันกับช่วงเกมย้อนอดีต เราจะมาพูดถึงเกมที่คนไทยรู้จักกันดี แต่ว่าต่างประเทศไม่ค่อยนิยมกันกับ pepsiman โอเค เราจะมาพูดถึงประวัติของเกม pepsiman กันก่อนนะครับ เกมออกครั้งแรกวันที่ 4 มีนาคม ปี 1999 เป็นเกมแนว runner พัฒนาโดยค่ายที่ชื่อว่าคิดนะครับผม ทีนี้ตัวเกมเนี่ยครับมีการจ้างนักแสดงที่ชื่อว่าไมค์บัตเตอร์สมาด้วยนะครับผมคุณไมค์บัตเตอร์สเนี่ยถามว่าเกี่ยวข้องอะไรกับเกม pepsiman เหรอ เอาง่ายๆครับคุณผู้ชม opening ของเกมเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูตอนที่พี่แกดื่มเป๊ปซี่แล้วก็มีเสียงเพลงตืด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 แล้วก็งงว่าเอ๊ะเสียงอะไรนั่นแหละครับ คนที่ดื่มเป๊ปซี่คนนั้นก็คือคุณไมค์บัตเตอร์สนั่นแหละครับผม ต่อมานะครับในระหว่างที่คุณผู้ชมกำลังเล่นเกมเนี่ยมันจะมีฉากคั่นที่ว่าไมค์บัตเตอร์สเนี่ยอารมณ์แบบว่าโฆษณาเป๊ปซี่ให้คุณผู้ชมดูก่อนไปฉากต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ประวัติของเกม pepsiman ก็จะประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันครับว่าตัวเกมเป็นอย่างไรกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเข้าเกม pepsiman กันแล้วนะครับผม เดี๋ยวกดสตาร์ทเข้าไปเลยจ้า แป๊บนี่ ซ่า นี่ ก็ก่อนที่เราจะเข้าเกมผมอธิบายคุณผู้ชมนิดนึงละกันว่า คุณผู้ชมจำมิลินดาแมนได้ใช่ไหมล่ะครับผมที่ว่ามันเป็นโฆษณาในทีวีบ้านเรา ช่วงหนึ่งนะครับผมที่มาปุ๊บก็ตืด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 แล้วก็มิลินดาแมนแล้วก็ซ่า นั่นแหละฮะเป๊ปซี่แมนก็เหมือนกันครับผมแต่ว่าจะเป็นเป๊ปซี่แมนแล้วก็ซ่าเหมือนกันเลย แต่ว่า อย่างที่บอกครับว่า เครื่องดื่มคนละยี่ห้อครับผม แล้วก็จะบอกว่าแฟนต้ากับเป๊ปซี่เนี่ยอยู่เครือเดียวกันกันด้วยนะครับผม อันนี้ขอนอกเรื่องประมาณนี้ละกันนะครับ เสร็จแล้วหลังจากที่เราเข้าเกมมาปุ๊บนะครับ ก็จะมี Game Start Option Load แล้วก็ Save นะครับผมทีนี้นะครับเราเข้าไปดูที่ Option กันก่อนนะครับนี่คุณผู้ชมครับ ปรับรองรับการสั่นของจอยอนาล็อกของ Play 1 ด้วยนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถเข้าไปปรับปุ่มอะไรนู่นนั่นนี่ได้นะครับผมมีทั้งหมด A B C D ปรับได้ 4 แบบประมาณนี้ละกันนะครับผม โอเค ก็ กดหลักๆเลยก็จะมีแค่ jump กับ sliding นะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่คือทั้งหมดของโหมดต่างๆที่หน้าจอไตเติลนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยครับคุณผู้ชมปึ๊บนี่แล้วอย่างที่บอกครับว่า My Butters มาออกแบบนี้ ระหว่างฉากหรือว่าหลังจบฉากนะครับ อารมณ์เหมือนเราดูโฆษณาเลยครับผม
Start the game.
คือพี่แกจะพูดภาษาอังกฤษนะครับผม นอกจากนี้นะฮะ เวลาเข้าเนื้อเรื่องเนี่ยฮะ เข้าเนื้อเรื่องแล้ว จะพูดภาษาอังกฤษเช่นกันครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันคร่าวๆแล้วกัน
Ah, Pepsi Man, you got here just at the perfect time. I got a call that a vending machine ahead ran out of Pepsi,
เอาประมาณนี้แล้วกัน ครับคุณผู้ชม
and I was just on my way there.
สามารถกด skip ข้ามได้นะครับผมแล้วเรามาก็มาลุยกันเลยฮะ ทีนี้การเล่นนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ อย่างที่คุณผู้ชมได้ดูไปใน Key Config นะครับผมจะมีกดกระโดดแล้วก็สไลด์แบบนี้นะครับผมแต่ว่าคุณผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ทราบเลยก็ว่าได้ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะมีการกด dash หมายถึงว่าวิ่งเร็วแล้วก็กดเบรกได้ด้วยนะครับผม วิธีการกดวิ่งเร็วก็คือให้กดขึ้นค้างไว้นะครับ แล้วก็กดสไลด์นะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนที่ผมกดขึ้นค้างแล้วกดสไลด์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นี่ก็จะวิ่งแบบนี้ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมกดลงนะครับ เดี๋ยวขอสไลด์ก่อนนี่สไลด์ในกรณีแบบนี้ครับ ถ้าหากว่ากดลงแล้วก็สไลด์นะครับ จะเป็นการเบรกแบบนี้นะครับผมเนี่ยฮะระบบเกมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเกม Pepsiman ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมเล่นจบฉากนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปช่วงต่อไปกันฮะ แล้วก็จะบอกคุณผู้ชมว่าเกมนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ฉากนะครับ แต่ละฉากจะมี 2 ฉากย่อยนะครับ อันนี้คือจะเป็นฉากย่อยแรกของฉากแรกสุดครับผม อุ้ย คือเกมนี้เอาง่ายๆครับคุณผู้ชมทำยังไงก็ได้ขอให้เคลียร์ฉากภายในเวลาที่กำหนดนี่แหละครับผม แต่ว่า ถ้าคุณผู้ชมตกเหวนะครับ เราจะเสียตัว life ที่อยู่ขวาล่างไปเลยนะครับ เนี่ยตอนนี้วิ่งแล้วเด้อนี่ เคลียร์ ฉากที่ 1-1 ได้แล้วนะครับ และทีนี้มาดูครับ สถิติหลังจากจบฉาก นี่ฮะซีน1เนี่ย get เป๊ปซี่ get เป๊ปซี่ก็คือกระป๋องเป๊ปซี่ที่เราได้เก็บมานี่ฮะเก็บยิ่งเก็บได้เท่าไหร่ก็จะเพิ่ม life ไปด้วยครับนี่ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็จะเข้าสู่ฉาก 1-2 หรือว่าซีน 2 นะครับ ประมาณนี้จ้า คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามีเหวแล้วถ้าตกปุ๊บอี <laughs> นี่ มันจะเสีย life ที่ขวาล่างไปเลยครับผมประมาณนี้จ้า แต่ระหว่างที่คุณผู้ชมเล่นนะครับผมก็จะมีแบบว่าขี่พาหนะไปด้วยนะครับ ทีนี้ประเด็นคือถ้าคุณผู้ชมขี่พาหนะไปแล้วไปชนอะไรก็ตามนะครับ เราเดท 100% เลยครับผม เพราะฉะนั้นก็ระวังด้วยในระหว่างเล่นนะครับ ในตอนนี้ก็คือกลับสู่สภาวะปกติแล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกครับทำยังไงก็ได้ให้รีบไปถึงเป้าหมายภายในเวลาที่กำหนดนะครับ เนี่ยถึงพอดีครับผม และทีนี้ดูครับ จบด้วย นี่ นี่ทุกคนได้เป๊ปซี่มาเรียบร้อย แล้วก็จบฉากครับ เอาละครับ เราก็จะมาถึงอีกช่วงหนึ่งครับ นั่นก็คือ การหนีครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มาแล้ว ว้ายแต่ว่าเราจะหนีกระป๋องเป๊ปซี่แบบนี้ครับ ไปครับสำหรับวิธีการหนีตรงนี้นะครับ ง่ายๆเลยก็คือเราแค่กระโดดหลบวัตถุที่ขวางหน้าเท่านั้นเอง แต่ว่าชนได้แค่ 3 ครั้งเท่านั้น ถ้าชนครบ 3 ครั้งนะครับเละ 100% เลยครับ แล้วก็เสีย life ด้วยจ้าเนี่ยฮะตอนนี้ชนไปแล้ว1ครั้ง ต้องบอกเลยว่าต้องซ้อมมาดีๆด้วย เพราะว่าบางจังหวะนี่คือโดดข้ามแล้วไม่พ้นนะฮะเนี่ย เละเลยครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Pepsi Man ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ จะบอกว่ามันมีปลดล็อกบางอย่างด้วยนะครับผมมีทั้งหมด 4 ปลดล็อกนะครับ เราจะมาดูกันครับเน่วิธีปลดล็อก Expert Mode Free Play and O Pepsi Man Stealth Pepsi Man แล้วก็ Wire Pepsi Man นะครับ วิธีปลด Expert Mode เนี่ย เท่าที่ผมอ่านผมก็ไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอย่างนี้หรือเปล่านะ พูดง่ายๆก็คือว่าเคลียร์เกมโดยใช้เวลาให้น้อยที่สุดมั้งอะไรประมาณนี้นะฮะ ต่อมาก็ Free Play and O Pepsi Man นะครับ ก็คือจบเกมแล้วเราก็จะปลดล็อก Free Play and O Pepsi Man มาเลย ส่วน Stealth Pepsi Man นะครับ ให้เคลียร์เกมในโหมด Expert Mode นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ Wire Pepsi Man ก็คือให้เก็บกระป๋องเป๊ปซี่ทุก 100 กระป๋องทุกฉากครับผม ประมาณนี้ครับ ก็นี่คือสูตรทั้งหมดของเกม Pepsi Man ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ GameTalk ตามใจฉันกับช่วงเกมย้อนอดีตนะครับผมกับเกม Pepsi Man นะครับส่วนตัวขอรีวิวหลังเล่นโดยสังเขปละกันว่า โอ้โห คุณผู้ชมครับ มันเป็นเกมที่ต้องใช้เวลาเล่นพอสมควรเลย แน่นอนว่าตัวเกมนี่โอ้โห บางจุดนี่หัวร้อนโคตรเลยอ่ะหัวร้อนโคตรจริงๆเลยก็ว่าได้ มันต้องใช้เวลาฝึกจริงๆนะครับผม ก็ส่วนตัวผมคิดว่า ก็อยากให้มีเกมแนวนี้ออกมาบ้างนะครับผม หรือว่าจะมีเกม Pepsi Man ออกมารีเมคเลย ซึ่งคุณผู้ชมก็คงจะได้เห็นข่าวไปแล้วว่ามี mod ทำ Pepsi Man เป็นแบบ เฮ้ย มันใช้กราฟิกเหมือนเรากำลังเล่นเกมรีเมคไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกมย้อนอดีต เกม Pepsi Man นะครับ ผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ